สวัสดีครับ ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ครับ ครับ ในเรื่องการงานของชาวราศีตุลนะครับราศีกรกฎเนี่ยเป็นภพกรรมะเรือนการงานนะครับ นะในช่วง เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ การงานของชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นะครับนะจะมีความเจริญก้าวหน้าดีนะการงานจะประสบผลสำเร็จดีครับ แล้วก็ ชาวราศีตุลจะมีชื่อเสียงนะได้รับการยอมรับนะได้รับเกียรตินะเกียรติยศมากขึ้นนะครับในเรื่องของการงาน นะหรือว่าได้รับการยกย่องชื่นชมจากคนในแวดวงสายงานอาชีพเดียวกัน หรือจากคนรอบข้างก็ได้ครับในช่วงนี้คือทำงานดีแหละครับช่วงนี้แหละนะประสบความสำเร็จดี งานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษางานนำเข้าส่งออกประสบผลสำเร็จดีนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้าอะไรต่างๆนะครับอาจมีเรื่องติดๆขัดๆอยู่บ้างนะครับนะกว่าจะคุยกันสำเร็จต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับหรือว่าต้องคุยกันหลายรอบนะจึงจะสำเร็จนะครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าสำเร็จนะแต่อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือน สิงหาได้นะครับเดือนกรกฎาอาจจะไม่จบอาจจะต้องต่อไปสิงหาถึงจะสำเร็จนะครับนะประมาณนั้นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้าต่างๆครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับภาพรวมการเงินแล้วเนี่ยนะครับ รายรับรายได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเนี่ย ถ้าเกิดเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกโชคลาภได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโชคลาภได้จากต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานะจากการเดินทางก็ได้อันนี้มีโชคนะเกี่ยวกับพวกนี้ นะครับ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับนะโชคลาภก็ได้จากการทำงานหรือว่าจะได้จากคนนี้ที่ทำงานก็ได้ครับจะนำโชคลาภมาให้ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีตุลในเรื่องของงานเงินนะครับโชคลาภประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ครับ